ชื่อฟ้าค่ะฟ้ากับพ่อเลี้ยงเป็นอะไรที่หลายคนจะไม่เข้าใจพ่อเลี้ยงเป็นคนเลี้ยงฟ้ามาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ฟ้าอายุสิบแปดวันนี้ฟ้ากับพ่อเลี้ยงก็ยังอยู่ด้วยกันและมีน้องจากพ่อเลี้ยงคป็นิงซึ่งเป็นน้องชายของหนูเองค่ะ ปกติทุกคนจะคิดแหละว่าการที่เราเป็นผู้หญิงนั้นมีพ่อเลี้ยงเป็นอะไรที่ขัข้นไม่ดีมากนะแต่แล้วสำหรับฟ้านั้นมันไม่เป็นอย่างที่คิดต้องขัง้นันเลยเพราะจึงไ้ว่าฟ้าจะเป็นลูกเลี้ยงของพ่อเลี้ยงก็เถอะแต่พ่อเลี้ยงนั้น มีอะไรที่เป็นพิเศษมากกว่าที่เราคิดอยู่ทุทกๆวันนี้ปกติถ้าจะไปไหนไปโรงเรียนหรือไปที่ไหนคนแรกแกที่จะเข้ามาไปส่งก็คือจะเป็นพ่อเลี้ยงน,นี่เองมาเข้าเล่นกันเลยค่ะฟ้าอยู่กับพ่อเลี้ยงแแต่ อายุสองขวบและพ่อเลียงอยู่กับแม่ขอนูได้สิบห้าปีตอนนี้น้องของผมอายุสิบเอ็ดแล้วค่ะและน้องของหนูนั้นก็เป็นผู้ชายซึ่งเราทั้งคู่นั้นค่อนข้างที่จะสนิทกันถึงแม้ว่าพ่อเลี้ยงไม่ใช่พ่อจริงๆแต่ฟ้าก็จะเรียก พ่อเลี้ยงว่าพ่อเวลาไปไหนมาไหนอย่างที่บอกกล่าวไปขันตรงคนที่จะอาสาไปสนก็คือพ่อเลี้ยงและเวลาปีใหม่หรือวันสำคัญต่างๆคนที่อยู่พรอแมแน้ารอมตาเราก็คือพ่อและก็แม่และกะ็ะกะน,น้อง และของความปีใหม่แต่ละปีนะพ่อกับแม่ไม่เคยลังเยีลที่จะให้น้องชายเลยหรือให้ใครเยอะกว่าแน่นอนเพราะว่าฝนดูดูแล้วฟ้าก็เหมือนลูกคนหนึ่งของพ่อเลี้ยงค่ะแต่หลายคนชอบมองมว่าพ่อเลี้ยงชอบเราในทางอื่นหรือเปล่า แต่ฟ้ารับประกันได้เลยนะคะว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนดีพ้าเลี้ยงเป็นคนที่อาใจใส่ฟ้าทุเลี่ยนไม่ว่าคือมันจะมอยังไงแต่พ่อเลี้ยงคนนี้ของหนูก็นับถือเขาเป็นพ่อจริงๆงคนนึงถึงแม้ว่าหลายคนจะไม่เชื่อสิ่งที่ฟ้าพูด ฟ้าขอไม่แคร์แล้วจ้ะน,นะคะเพราะว่าตลอดเวลาที่เลี้ยงฟ้ามาจนโตพ่อเลี้ยงยังไม่เคยตีหนูเท่าแม่เลยส่วนแม่ฟ้านะข้านที่จะชอบใช้ความนลงแรงเวลาฟ้าทำผิดแม่จะไม่ให้โอกาสแม่ก็จะใช้แต่กำลังใช้แต่ไม้เพื่อที่จะส,สอนสอนฟ้ามาตลอด แต่ฟาก็ไม่โกรธนะคะและคนที่ต้องข้างกับแม่ก็คือพ่อเลี้ยงคนนี้ซึ่งเขาไม่เคยที่จะตีฟ้าสักครั้งแต่แม่จะเป็นคนอย่างนี้ขนาดน้องชายยัดโดนตีแต่พ่อเลี้ยงจะเป็นคนใจกว้างและสุดท้ายนี้นะคะฟาก็อยากจะบอกว่าคนเรานั้นไม่ได้เหมือนกัเนเสมอไป แต่มีส่วนน้อยนากที่จะเจอพ่อเลี้ยงดีๆแม่เลี้ยงดีๆไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นลูกเลี้ยนนงนะมีโอกาสที่จะโดนตีหรือว่ารัดรังเอียนบ้านแต่ขอให้ผู้ทุกคนนะคะคนที่มีพ่อแม่จริงๆหรือคนที่มีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงควรที่จะ รักเขาด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ความรักของเราสองฝ่ายนั้นจะได้สนดวงกันแต่สันหลับฟ้าแล้วพ่อคนนี้ก็เหมือนพ่อจริงๆคนหนึ่งค่ะแล้อยากจะบอกทุกคนว่าฟ้าหลับไม่แล้วพ่อสวัสดีค่ะ